สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำนะครับ แนะนำทางไปสนามบินอุดรธานีนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางอยู่บ่อยก็ ชมชมไปนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะครับ ผมจะแนะนำระยะทางที่ใกล้ที่สุดนะครับ ถ้าเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็อยู่บน ถนนมิตรภาพนะครับ ถนนหมายเลขสองนะครับ จากขอนแก่นมานะครับกำลังจะเข้าไป ในจังหวัดอุดรธานีนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็จะเป็น สี่แยกนะครับ สี่แยกบายพาสถนนรอบเมืองนะครับ ข้างหน้านะครับ ถ้าตรงไปอุดรธานีนะครับ ด้านขวาก็จะไปสกลนครนะครับ ด้านซ้ายมือก็หนองบัวลำพูนะครับ เราซ้ายเลยนะครับ ตามถนน บายพาสนะครับ ก็เข้าสู่ถนนวงแหวนนะครับ ถนนวงแหวนรอบเมืองอุดรธานีนะครับ ถนนเส้นนี้ก็คือ ถนนที่ รอบเมืองอุดรธานีนะครับ รอบกันนะครับ มาบรรจบกันเหมือนเดิมนะครับ เป็นรอบเมืองอุดรธานี ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหกนะครับ จากตรงนี้ไป สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ไปถึงสนามบินนะครับ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ทางก็สะดวกนะครับ เป็นทางหลวง สายรอบเมืองอุดรธานีนะครับ ไปทาง เลี้ยวทางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ไปทางแยก ทางไปจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ จริงแล้วนะถนนรอบเมืองนะครับ ไปสนามบินได้ทุกทางนะครับ ไปทางนี้ สิบเอ็ด กิโลนะครับ แต่ถ้าไปฝั่งขวามือทางแยก สกลนคร แยกหนองคาย แยกไปอำเภอกุดจับ ก็ไปก็ไปถึงสนามบินเหมือนกันนะครับ แต่ สิบห้า กิโลนะครับ ไกลกว่ากันประมาณ สาม กิโล ไกลกว่ากันประมาณ สาม กิโลไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่หรอกนะครับสำหรับการเดินทาง แต่ปัญหาอยู่ตรงที่รถเยอะนะครับ ไปฝั่งโน้นนะครับ ไปเจอแยกไปสกลก็รถเยอะนะครับ ไปเจอแยก มิตรภาพที่จะออกทางหนองคายก็ถือว่ารถเยอะนะครับ ก็ออกจากอุดรก็เลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับ ตามวงแหวนนะครับ ตามวงแหวน ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหกนะครับ สิบเอ็ด กิโลนะครับ ทางก็อย่างที่เห็นนะครับ รถก็ไม่ติดนะครับ สะดวกนะครับ สิบเอ็ด กิโล วิ่งไปแป๊บเดียวนะครับ ก็จะถึงนะครับ มุ่งหน้าไป ขั้นแรกก็มองไปที่แยก ทางไปหนองบัวลำพูเลยนะครับ ไปถึงแยกทางไปหนองบัวลำพูนะครับ ถึง เลี้ยวเปลี่ยนเส้นทางไปขวามือนะครับ ถ้าตรงถึงแยกหนองบัวลำพูแล้วก็ ถ้าซ้ายก็จะไปทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งศูนย์นะครับ ถึงหนองบัวลำพู แล้วก็ไปตามวงแหวนด้านขวามือนะครับ ก็จะเข้าไปสนามบินนะครับ เอา แยกหนองบัวลำพูเป็นหลักเลยนะครับ ง่ายๆสะดวกนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหกนะครับ ถนนวงแหวนรอบเมืองนะครับ สำหรับการเดินทางไปสนามบินอุดรธานีนะครับถ้าไปถนนเส้นนี้นะครับมาจากขอนแก่นแล้วเลี้ยวซ้ายไปตามถนนวงแหวนนะครับหรือทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหกก็ไม่ยากนะครับรอไปถึง แยกไป จังหวัดหนองบัวลำพูค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ในส่วนนี้ก็ถนนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทุกจุดนะครับไม่ต้องเลี้ยวนะครับ สำหรับสนามบิน อุดรธานีนะครับท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีนะครับ ตั้งอยู่ในตัวเมืองของตำบลหมักแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนะครับ โดยตั้งอยู่ในเขตของทหารกองทัพอากาศหรือว่ากองบินยี่สิบสามอุดรธานีนะครับ ซึ่งท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานี เป็นท่าอากาศยานในสังกัดกรมท่าอากาศยานกระทรวงคมนาคมนะครับและได้ประกาศท่าอากาศยานศุลกากรเมื่อวันที่สิบสอง ตุลาคมพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ ท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีก็ได้รับการบรรจุสร้างอาคารผู้โดยสาร เพิ่มขึ้นอีกและเชื่อมต่อกับตัวอาคารเดิมนะครับโดยได้รับงบประมาณจากรัฐบาลในการปรับปรุงสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ เนี่ยครับเราก็เลี้ยวมาแล้วนะครับเราก็เลี้ยวมาแล้วนะครับ เลี้ยวมานะครับก็จะผ่าน ด้านซ้ายก็จะเป็นบิ๊กซีนะครับเลี้ยวมานะครับ ด้านหลังก็เป็น จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งศูนย์นะครับด้านหน้าก็จะไปโน่นนะครับทางเลี้ยวมิตรภาพ ไปจังหวัดหนองคายแล้วก็จะเป็นทางเลี้ยวถนน หมายเลขยี่สิบสองไปจังหวัดสกลไปโน่นนะครับแต่เราก็จะมีทางเลี้ยวเข้าสนามบินนะครับก็จะมีทางเลี้ยวเข้าสนามบินอีกครั้งนะครับ นะครับเราก็เดินทางไปตามทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งหกเหมือนเดิมนะครับทางหลวงทางวงแหวนนะครับคือเราก็ รอบอยู่วงแหวนนี่แหละครับก็จะมีป้ายบอกนะครับป้ายบอกว่า ท่าอากาศยานนะครับเราก็จะจะรอรถแอบขวาเข้าไปนะครับ แอบขวาเข้าไปนะครับทั้งหมดสิบเอ็ดกิโลนะครับจากแยกมิตรภาพ จังหวัด ขอนแก่นนะครับถ้ามาจากจากจังหวัดขอนแก่น มาถึงตรงนี้นะครับก็สิบเอ็ดกิโลเลี้ยวเข้าไปเนี่ยครับเนี่ยครับก็จะมีทาง เลี้ยวตัดเข้าไปนะครับออกจากทางหลวงหมายเลขสิบหกก็เลี้ยวตัดเข้าไปสนามบินนะครับ มีป้ายบอกทางมาทุกระยะนะครับ เพราะว่าสนามบินก็ เป็นสถานที่ ผู้คนต่างจังหวัดต่างประเทศมาบ่อยนะครับจึงมีป้ายบอกทางเยอะนะครับถนนการคมนาคมขนส่งก็สะดวกนะครับแต่ช่วงนี้แถวนี้นะครับ กำลัง ทำการก่อสร้างถนนเพิ่มเติมอีกนะครับนะครับ ตามที่เห็นนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีการก่อสร้างถนนหนทางนะครับ เนี่ยครับเราก็มาถึงอีกแล้วนะครับ ถึงทางเลี้ยวเข้าไปนะครับเลี้ยวเข้าไปสนามบิน อุดรธานีนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ นะครับ เข้าไปในบริเวณสนามบินอุดรธานีนะครับ ผมก็จะเล่าประวัติไปให้ฟังด้วยคร่าวๆนะครับ ก่อนอื่นก็ขอเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับว่าสนามบินอุดรธานีนะครับ เป็นสนามบินที่พื้นที่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ เหตุผลที่ใหญ่ก็คือสร้างมานานก็เป็นได้นะครับ สมัยก่อนอาจจะ ที่ เยอะนะครับ พื้นที่ที่เยอะนะครับ ก็หาง่ายนะครับ คือประวัติการก่อสร้าง ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ก็เปิด บริการเป็นครั้งแรกนะครับ อยู่ภายในตัวเมืองอุดรธานีนะครับ หลังจากนั้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้ย้ายท่าอากาศยาน ย้ายมาสร้างใหม่ที่ตำบลหนองขอนกว้าง บริเวณที่ตั้งกองบิน ยี่สิบสาม ในปัจจุบันนะครับ โดยมีทางวิ่งเป็นทางลูกรังยาวประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ และในปีพศสองพันห้าร้อย นะครับ ท่าอากาศยานอุดรธานี ก็ได้สร้างทางวิ่งใหม่เป็นคอนกรีตยาว สามพันสี่สิบแปด เมตรนะครับ กว้าง สามสิบแปด เมตรนะครับ โดยความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับนั่นนะครับ สร้างมาตั้งแต่พศก่อนพศสองพันห้าร้อยนู่นนะครับ สนามบินอุดรธานีนะครับ เนี่ยครับบริเวณนะครับ เราก็เอา ผู้โดยสารมาส่งแถวหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ อาคารผู้โดยสารด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนที่มองเห็นนะครับ ก็จะเป็นสถาน ที่จอดรถนะครับ เยอะแยะนะครับ ที่จอดรถนะครับ มีลาน A B C D เยอะมากมายนะครับ สนามบินอุดรธานีนะครับ คือเป็นสนามบินที่กว้างขวางใหญ่มากนะครับ นั่นนะครับ เรามองไปในสนามบินนะครับ ตรงที่เครื่องบินขึ้นลงนะครับ มองแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ เพราะอยู่ไกลนะครับ หาภาพเครื่องบินลำๆสวยๆมาก็หายากนะครับ เพราะ สนามบินอยู่ไกลนะครับ สนามบินกว้างมากนะครับ เนี่ยครับ อาคารผู้โดยสารนะครับ ก็เห็นนะครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ กรมการบินพลเรือนนะครับ หรือว่ากรมท่าอากาศยานในปัจจุบัน ก็ได้ซื้อที่ดินอีก สี่ร้อย ไร่ที่ตำบลนาดี ถนนอุดรเลยนะครับ สร้างอาคารที่พักผู้โดยสารและหอบังคับการบิน พร้อมลานจอดเครื่องบิน สามารถจอดเครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ ได้สองลำ จากนั้นในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กรมการบินพลเรือน หรือว่ากรมท่าอากาศยานในปัจจุบัน ได้ขยายทางวิ่งจากความกว้าง สามสิบแปด เมตร เป็น สี่สิบห้า เมตร รวมทั้งลานจอดพื้นที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ สามารถจอดเครื่องบินแบบ Airbus ได้ สาม ลำ และ Boeing เจ็ดสามเจ็ด ได้ สอง ลำพร้อมกันนะครับ ในปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก ถึงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็ได้ก่อสร้างอาคารใหม่อาคารผู้โดยสาร A นะครับ พร้อมติดตั้งสะพานเทียบเครื่องบิน หนึ่งสะพานนะครับ และปรับปรุงทางวิ่ง และทางขับนะครับ และในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีก็ได้ปรับปรุงอาคารที่พักผู้โดยสารหลังเดิม ให้เป็นอาคารที่พัก ผู้โดยสารระหว่างประเทศ อาคารโดยสาร B นะครับ พร้อมติดตั้งสะพาน เทียบเครื่องบินอีกหนึ่งสะพานนะครับเนี่ยครับสนามบินอุดรธานีนะครับ ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เป็นสนามบินที่ใหญ่พัฒนาได้อีกไกลยาวนะครับเนี่ยครับบริเวณภายในนะครับ ก็ สำรวจดูนะครับ เป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่จัดไว้เป็นสถานที่จอดรถนะครับ ด้าน ขวามืออย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น สถานที่จอดรถนะครับ กว้างขวางมากนะครับ สนามบินอุดรธานีนะครับยังพัฒนาได้อีก นะครับยังขยายได้อีกมากมายเลยนะครับ เตรียมพร้อม นะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่พื้นที่ที่ใหญ่กว้างขวางมากนะครับ สนามบินอุดรธานีนะครับ แต่ก็ทางสนามบินก็ได้พัฒนา เติมแต่งอยู่เรื่อยนะครับ ต่อเติมอยู่เรื่อยนะครับ เพื่อให้ทันยุคทันสมัยทันกับ การเจริญของโลกนะครับ เพราะว่าอุดรธานีนะครับ เป็น เมืองที่สำคัญด้านเศรษฐกิจสังคมต่างๆของภาคอีสานอีกเมืองหนึ่งนะครับ จังหวัดอุดรธานีก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่ในภาคอีสานนะครับ เป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจนะครับ ก็จะมี อุดรธานี มีขอนแก่น มีนครราชสีมานะครับ แล้วก็มีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ความเจริญก็แผ่กระจายไปทุกจังหวัดนะครับ เพราะว่าการคมนาคมสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ จังหวัดใดก็ มีความเจริญมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ